ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ อุ๊ย องค์นี้ตาจะปลิ้นออกมาอยู่แล้ว ไม่แดกดิฉันนะเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
เจ้าค่ะ
หลวงพี่มีอะไรจะคุยกับคุณนายไหม
ชอบนะทรงผมทรงนั้นน่ะ ชอบเหมือนกันแหละ
อ้าวไอ้หนู ใส่ไว้ทีลูก
ไม่เหมือนกัน ไม่ได้ยินไง
นิมนต์นะเจ้าค่ะ
เจริญพรหลวงพี่ใส่ไว้ใส่ดีๆวันนี้มาผมใส่ให้ถือเดี๋ยวก่อนนะครับ
เออเออเออไม่เป็นไรค่ะเราได้ โอ้โห มันไม่บอกเอ้ยมันไม่พอ
พี่อย่ารัดดิเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวแถวนี้เนี่ย
มันไม่พออ่ะ
ชอบเป็นเวลาคุมหน้าใช่ป่ะผมรู้
ชอบ ชอบเอ้ยนี่นี่ปิดตรงนี้ไว้หน่อยนี่จังเลยตรงเนี้ย
อืม
ชอบมากเลยอ่ะ
พอได้ไหมโม
ได้เลย หนูไม่เกี่ยวละ นิมนต์นะเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ
กินจ้ะ ไม่กินได้หิวจู มัวแต่ทำอย่างนั้นมัวแต่ทำอย่างนี้ไม่เลิกทำทักทีเดี๋ยวก็มีโรคประจำตัว โดน
ยังมีต่ออีก
นี่โดนซะ โดนจริงๆ
โดนน้ากูอ่ะ
ดูนี่มีแต่ของดีๆเงินเลยของใส่บ้านเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นมาบนบ้านเนี่ยมีอะไรให้กูกินนะมึง
เหยียบหน่อย
กูจะแทงให้พี่ตั้มเลย
เอ้า คุณพี่
กูทนไม่ไหวแล้ว
จาอะไรเนี่ยกับพระเจ้ามาหึงได้ยังไงเนี่ยปากกลับเนี่ยในนกสบายของพระเจ้าเนี่ยคุณพี่พูดอย่างนี้นะคะพระเจ้า
เนี่ยพระอะไรเนี่ยจะมาจู้จี้ดูนี่อะไรนะมาคุยเนี่ยว่าเกินไปแล้วที่ไม่ได้ ถั่วนะอยู่นี่
เถียงกันอยู่นั่นทะเลาะกันอยู่ได้ที่จะเป็นพระวัดอื่นนะเขากลับวัดกันหมดแล้ว
เสียเวลา
เอาจีวรพันล้อหมดแล้ว
มึงก็ถอยหลังไปก่อน
วาย วายจริง
ดีนะเป็นพระวัดนี้เขารอได้
ยังไงอ่ะ
เออ
คือ
หลวงพี่ลืมลืมลืมหลวงหลวงตา
หลวงพี่
เออไม่กินอะไรหลวงตา
พี่เองพี่เอง
ไม่มีใครดูแลหลวงตาเลยไม่นานนิมนต์มาเลยเนี่ย ดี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 เดี๋ยวทรงผมหลวงตาเสีย อุ้ย ไม่น่านิมนต์มาเลยวุ่นวายวัดอารามเนี่ยทั้งคนทั้งพระวุ่นวายไปหมด เฮ้ยอารมณ์เสียเช้านี้นะไม่ถกไม่ทำมาแล้วบุญเบิร์เนี่ยข้าวหม้อนี้คนไม่ต้องกินพระไม่ต้องแดกเทให้ไหมหาไป
แอบเก็บความในใจ ไว้ภาย ตะข่ายข้างในสีดำ
โอ้ยมีพี่ยกมือไหว้
ไอ้เหี้ยพี่กู
ไม่รู้สึกผิดกับกูบ้าง
นี่มันอยู่วัดไหนกันมาวุ่นวายตั้งแต่ออกมาเลย
พ่อนี่อยู่ไม่ได้ที่ไปแล้วฝันไม่ดีด้วยเมื่อคืนน่ะ
ฝันว่าอะไร
ฝันว่ามีผัวเป็นพระ
ทั้งเมียทั้งลูกแม่งเป็นแบบนี้หมดเลยนี่มันอะไรกันเช้าหรือวะ เป็นเพราะพวกมึงแท้ๆเลย ทั้งไอ้เขี้ยวไอ้เรื่องเลยนะมึงแม่งออกห้ากินกันแต่เช้าเลย ย่านะพรุ่งนี้กูอยากให้มึงเจอพวกมึงมายืนอยู่หน้าตลอดหน้าบ้านกูอีกนะมึงถ้าไม่อย่างนั้น กูจะเอาหน้ากระเทงยิงหัวพวกมึง
เออ
ทะเลาะกันมากก็รับ
พูดผิดครับ ผิดแล้วก็ไม่อาย
อาย
หลวงตาครับ หลวงตาเจ้าเอ้ย ยังไม่มี ยังไม่มีใครมาทำอันตรายหลวงตาครับเดี๋ยวเชิญหลวงตารับบาตรก่อนครับ ค่อยพาหลวงตาไป
ค่อยๆดูแลหลวงตาให้ดีๆนะ โอ้เอาเอาบัตรนั่นแหละโดนตัวสีกานะ เอา
ให้แมงปัดเบอร์ดีหัวทิ่ม
ไปต่อสิงด้วยเออโดนตัวสีกา
เออต่อเลย
ใจไม่
สัพพาตาปฏิโยท่อง
นี่สัพพาตา
จะไหล
องค์อาบัติ
แล้วเราค่อยปอง
เออ
ทำไมรู้คาถานี้จังเลย
กูบวชบ่อย
บวชบ่อย
ผมคนธรรมะธรรมโมเบล
ไม่ใช่ปงบ่อย
เออผมบวชผมทำตือศีล
คุณโยมเข้ามาแล้วยังไงก็ไปแบ่งกันยังไงก็มาให้พรคุณโยมให้หน่อย มามามา มามา อ่ะทางคุณจะเอาคอนเทนต์
เก็บกล้องแทบไม่ทันเลยตา ไม่แล้ว
เจริญพรนะคุณโยม
ให้พรให้พรโยม
อันนี้พร้อมนะ
เออ
อายุเท่าไหร่
ไม่ใช่
อายุหกสิบเก้า
อ้าวแล้วเขาตอบจริง ให้พรเขาที่
เอาเอาพรอายุหกสิบเก้าเลย
เออ นี่มันท่องยังไงวะ
เอ้า
อ่ะ
หกสิบเก้า
อายุวันหน่วยสุขวย พระรวย
เจริญพวย
นะ
กลับกล้องสิโยมกลับกล้อง
เอาพระอยู่นี่ไปถ่ายพระองค์นู้น
เออโหสั่นขนาดนั้น
โอ้นั่งกันตั้งสี่คนเอา
ถ่ายมึงคนเดียว
วางที่ลงวาง เดี๋ยวเอาอาบูด
อ่าหลวงพี่ถ่าย
เอาที่ถ่าย
สำรวมหน่อยหลวงพี่ทำหน้าสำรวม
เฮ้ยสำรวมไม่ใช่ให้สำราญ
สำรวม ครับ